ชัตดาวน์สหรัฐฯครั้งประวัติศาสตร์ค่ะ ต้องปิดทำการลากยาวถึง สี่สิบสาม วันค่ะ และมูลค่าความเสียหายอาจจะพุ่งไปมากกว่าหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ และแม้วันนี้การชัตดาวน์นั้นจะปิดฉากหรือว่ายุติลงไปแล้ว แต่ว่าอนาคตนั้นก็ยังไม่แน่นอน อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ค่ะ รัฐบาลกลางสหรัฐกลับมาเดินหน้าทำการตามปกติอีกครั้งหนึ่งค่ะ เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นการปิดฉากการชัตดาวน์รัฐบาลสหรัฐครั้งประวัติศาสตร์ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้ลงนามในกฎหมายว่าด้วยการจัดสรรงบประมาณชั่วคราว เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเปิดหน่วยงานรัฐบาลกลางอีกครั้งอย่างเป็นทางการค่ะ หลังจากที่โดนปิดหรือว่าต้องชัตดาวน์นะคะ นานถึง สี่สิบสาม วัน ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยืดเยื้อยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของการเมืองสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยทรัมป์นะคะได้ประกาศระหว่างพิธีลงนามค่ะ บอกว่านี่คือชัยชนะของประชาชนชาวอเมริกัน เราจะไม่ยอมให้ฝ่ายตรงข้ามใช้การขู่กรรโชกเป็นเครื่องมือทางการเมืองอีกต่อไป และเขายังโจมตีกลุ่มหัวรุนแรงในพรรคเดโมแครตนะคะ บอกว่าพยายามสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจเพื่อหวังผลทางการเมืองค่ะ ซึ่งการลงนามครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นได้ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติ สองร้อยยี่สิบสอง ต่อ สองร้อยเก้า เสียง ผ่านร่างข้อตกลง ระหว่างพรรครีพับลิกันและเดโมแครตสายกลางในวุฒิสภา ซึ่งจะทำให้รัฐบาลของทรัมป์นะคะ สามารถเดินหน้าต่อไปได้จนถึงเดือนมกราคมปีหน้านี้ค่ะ และบางหน่วยงานก็จะได้รับงบประมาณนะคะ ไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ซึ่งร่างกฎหมายนะคะที่ทรัมป์ได้ลงนามครั้งนี้จะมีผลมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เริ่มจากการจัดสรรงบประมาณให้แก่หน่วยงานรัฐบาลส่วนใหญ่ในระดับเท่ากับปีที่ผ่านมา ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ และยังมีงบประมาณเต็มปีนะคะ ให้กับกระทรวงเกษตร กระทรวงกิจการทหารผ่านศึก โครงการก่อสร้างทางทหาร และการดำเนินงานของสภาคองเกรส และนอกจากนี้นะคะยังมีการแบ่งงบประมาณตลอดทั้งปี ให้กับโครงการช่วยเหลือด้านโภชนาการเสริม หรือว่าโครงการสแตมป์อาหารสำหรับชาวอเมริกันที่ยากไร้นะคะจำนวนกว่า สี่สิบสอง ล้านคนค่ะ รวมถึงอีกประเด็นสำคัญก็คือการเยียวยาผลจากการชัตดาวน์นะคะ ร่างกฎหมายครั้งนี้ทำให้เกิดการยกเลิกการเลิกจ้างพนักงานของรัฐบาลกลาง ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ช่วงชัตดาวน์เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ให้ทุกคนนะคะสามารถกลับมาทำงานได้ตามเดิมเหมือนกับปกติ แล้วก็ยังมีการสั่งห้ามนะคะ การเอาคนออก หรือว่าปรับลดคนเพิ่มเติมภายในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือว่าปีหน้าค่ะ ก่อนที่ร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวฉบับนี้นะคะ จะหมดอายุลง รวมไปถึงการสั่งให้มีการจ่ายเงินเดือนย้อนหลัง แก่พนักงานของรัฐบาลทุกคนที่ไม่ได้รับค่าจ้างนะคะ ในช่วงที่มีการชัตดาวน์ด้วยค่ะ ถามว่าการชัตดาวน์เกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นได้นะคะ จากการที่สภาคองเกรสไม่สามารถตกลงผ่านงบประมาณ หรือว่ากฎหมายขยายงบประมาณชั่วคราวได้ทันเวลาค่ะ และเมื่อไม่มีงบประมาณตามกฎหมายนะคะ หน่วยงานรัฐบาลจำนวนมากจึงต้องหยุดทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ เพราะว่างบประมาณของรัฐบาลนั้นไม่ผ่านการเห็นชอบนั่นเอง และสำหรับหนนี้นะคะ เริ่มมาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ จากการที่สองพรรคการเมืองก็คือ ริพับลิกันและเดโมแครตนั้นมีความขัดแย้ง ต่างตกลงกันไม่ได้นะคะ เรื่องของงบประมาณ โดยเฉพาะประเด็นที่มีผลต่อฐานเสียง และเป็นนโยบายของพรรคตนเองค่ะ แต่การกลับมาเปิดครั้งนี้ไม่ได้ยั่งยืนมากนักค่ะ เปรียบเหมือนกับการซื้อเวลามากกว่านะคะ ผ่านการแลกดีล หรือว่าข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายค่ะ ซึ่งทางวุฒิสมาชิกเดโมแครต แปด คน ได้ยอมโหวตหนุนร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวให้กับริพับลิกัน แลกกับการจัดโหวตขยายเวลาโอบามาแคร์ ซึ่งเป็นกฎหมายนะคะ ว่าด้วยการดูแลสุขภาพในราคาที่จ่ายได้ เนื่องจากมาตรการที่ว่านี้นะคะ กำลังจะหมดอายุลงแล้วในช่วงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ซึ่งถือเป็นโครงการนะคะที่เป็นนโยบายเรือธง และเป็นฐานคะแนนเสียงของฟากฝั่งเดโมแครตนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ อนาคตอันใกล้นี้นะคะ หากมาถึงเดือนมกราคมแล้ว ทั้งสองพรรคยังตกลงกันไม่ได้อีกนะคะ ก็มีโอกาสที่เราจะได้เห็นการเกิดชัตดาวน์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งแม้กระทั่งประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ ก็พูดย้ำในช่วงท้ายของการแถลงข่าวในวันลงนามค่ะ พูดเลยว่าโอบามาแคร์เป็นหายนะ เราต้องสร้างระบบสุขภาพที่ดีกว่า พร้อมส่งสัญญาณเดินหน้าปฏิรูปกฎหมายด้านสุขภาพในปีหน้านี้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แม้ว่าทั้งสองพรรคการเมืองจะกล่าวโทษกันไปมาค่ะ แต่ผลสำรวจของทางสำนักรอยเตอร์อิปซอสนะคะ พบว่าประชาชนชาวอเมริกันค่ะ ยังไม่ชี้ขาดนะคะว่าใครคือผู้แพ้ผู้ชนะในเกมนี้สำหรับเรื่องนี้ค่ะ เพราะประชาชน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มองว่าพรรครีพับลิกันเป็นผู้รับผิดชอบต่อการชัตดาวน์ ขณะที่ประชาชนอีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มองว่าเดโมแครตต่างหากที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ค่ะ โดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐมาถึงสองสมัยค่ะ แต่ว่าในยุคสมัยของเขานะคะ เกิดการชัตดาวน์ไปแล้วถึง สี่ ครั้งค่ะ และครั้งนี้ถือว่ายาวนานที่สุดนะคะ และหมายความว่าความเสียหายเองก็จะพุ่งไปมากที่สุดเช่นกันค่ะ Government Shutdown แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเรื่องของการเมืองนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผลกระทบก็คือเศรษฐกิจค่ะ โดยเฉพาะความชะงักงานด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานของรัฐบาลนะคะ กว่า แปดแสน คนไม่ได้รับเงินเดือน สวนสาธารณะแห่งชาติปิดตัว สนามบินล่าช้า และบริการสวัสดิการสังคมต้องหยุดชะงักไป ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ประเมินเอาไว้นะคะว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากครั้งนี้อาจจะพุ่งไปกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่า สามแสนสี่หมื่น ล้านบาทเลยค่ะ โดยการชัตดาวน์ในยุคของทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ เกิดขึ้น สาม ครั้ง แล้วก็ขยับมาสู่ยุคของทรัมป์ สองจุดศูนย์ เท่ากับว่าหนนี้เป็นครั้งที่ สี่ แล้วนะคะ กินเวลานานถึง สี่สิบสาม วัน แล้วก็ทำสถิติชัตดาวน์นานที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอีกครั้งหนึ่งค่ะ รวมไปถึงความเสียหายที่มากที่สุดอีกด้วยนะคะ เพราะว่ายังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจสหรัฐนั้นมีความเปราะบางอย่างหนักค่ะ ข้อมูลจาก Goldman Sachs นะคะ ประเมินว่าการปิดทำการของรัฐบาลกลางครั้งล่าสุดครั้งนี้ น่าจะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจมากที่สุดเมื่อเทียบกับครั้งที่ผ่านมาค่ะ เพราะผลกระทบนั้นกว้างกว่าและยาวนานมากกว่า ประเมินเอาไว้นะคะว่าการเติบโตของ จี ดี พี ไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ของสหรัฐนั้น ซึ่งไม่ได้มีการพิจารณาเรื่องเงินเฟ้อ มีแนวโน้มว่าจะชะลอตัวลงนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากเดิมเมื่อไตรมาสที่ สาม นะคะ โตได้ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่ไตรมาสที่ หนึ่ง ของปีหน้านี้นะคะ ก็คาดว่า จี ดี พี จะกลับมาโตที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากการกลับมาทำงานตามปกติแล้วนะคะ ของเจ้าหน้าที่รัฐ และการใช้จ่ายที่กลับมาฟื้นตัวค่ะ ขณะที่สำนักงบประมาณแห่งสภาคองเกรส หรือว่า ซี บี โอ นะคะ ประเมินเอาไว้ค่ะ บอกว่าการชัตดาวน์ครั้งล่าสุดนี้จะส่งผลทำให้การเติบโต จี ดี พี สหรัฐนั้นลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ไม่อาจกู้คืนได้นะคะ มากถึง เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถึง หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ และหนึ่งในผลกระทบครั้งใหญ่ที่เป็นข่าวดังนะคะ ก็คือเรื่องของสนามบินนั่นเองค่ะ มีเที่ยวบินต้องเจอกับปัญหาความล่าช้า แล้วก็ต้องยกเลิกเที่ยวบินเป็นจำนวนมากในแต่ละวันค่ะ ข้อมูลจากสำนักงานบริหารการบินแห่งสหรัฐ หรือว่า เอฟ เอ เอ ระบุนะคะว่าการขาดแคลนบุคลากรที่ต้องพักงานในช่วงชัตดาวน์ ส่งผลกระทบต่อหอควบคุมจราจรทางอากาศ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากถึง สี่สิบสอง แห่ง รวมถึงทำให้เกิดความล่าช้าของเที่ยวบินในเมืองใหญ่อย่างน้อย สิบสอง แห่ง เช่น ซานฟรานซิสโก นิวยอร์ก และชิคาโกค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ชัตดาวน์ส่งผลให้หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นได้เช่นกันค่ะ เนื่องจากการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นเป็นไปอย่างล่าช้า ต้องเลื่อนการตัดสินใจทางการคลังออกไป ขณะที่การระงับโครงการของรัฐบาลกลาง และการกลับมาเริ่มต้นโครงการใหม่อีกครั้ง ก็อาจเพิ่มต้นทุนได้เช่นกัน โดยกระทรวงการคลังสหรัฐนะคะ ประเมินว่าหนี้สาธารณะแต่ระดับ สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ปิดฉากชัตดาวน์สหรัฐฯค่ะ แต่ว่าคงไม่ได้ปิดตลอดไปนะคะ อาจจะกลับมามีการชัตดาวน์อีกรอบก็เป็นไปได้ค่ะ ท่ามกลางความขัดแย้งนะคะ ระหว่างสองพรรคการเมือง เดโมแครต แล้วก็รีพับลิกันค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าเหยื่อของเรื่องนี้จะเป็นปากท้อง เป็นเรื่องของปัญหาของพี่น้องชาวอเมริกันค่ะ